พี่จะเอาไงสองตัวหลัง
เรียกมันมาดิ มันน่าจะมีเรื่องเล่าหรือเปล่า ถ้ามันมาขนาดเนี้ย
ไม่มีหรอก มายืนฟังกันดิเมฆก็ฟังเราอยู่แหละเปิดช่องเราดูอยู่อะ
อ๋อเหรอ ใช่อยู่ในช่อง อ๋อเหรอ สุดหล่อ สุดหล่อครับ
เดี๋ยวครับพี่
นี่นี่
เอ้ยพี่ใจเย็นครับพี่
มามาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดหน่อยแล้วให้เปิดวาร์ปใครเปล่า
มานี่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 
อะไรนะครับพี่ประเด็นนะครับ
ใครเปล่ามานี่มานี่เลย
มานี่มานี่มานี่
อ่ะแนะนำตัว ชื่ออะไรกัน
ฮัลโหลครับพี่ได้ยินหรือเปล่าครับ
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคครับ
ชื่ออะไรกัน
ชื่อจีซินครับ
จีซิน ไล่คนเหรอ
เพื่อนเพื่อนผมน่าจะไม่ดับนะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกให้ครับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับพี่ ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
อ่าชื่อ ARTHER ครับ
อาเชอร์
ใช่ครับ
มาได้ไงตรงเนี้ย
อ่าผมผมผมรู้ครับผมรู้ครับ
ใจใจสั่งมาครับพี่
อ๋อ
โอ้ผมรู้เหรอ
ใจใจสั่งมาครับไม่ผมเห็นด้วยอันนี้ไง
โอเค โอเค
ครับพี่
เอ้ยพี่พี่แป๊บนึงนะพี่จ๋าเรียกเอ้ยที่ที่นั่งเรียกชื่ออะไรพี่ ท่าอะไร
ถ้าอะไร
เออ
เออเรียกอะไร
ท่าแรกครับพี่ท่าแรกครับแอคหนึ่งครับ
แอคหนึ่งแอคหนึ่ง
แอคหนึ่งโอเคมีเรื่องเล่าไหม
เรื่องเล่ายังไงพี่
ไม่มีเลยครับ
อ่ามีเรื่องเล่าปะ
แต่จะให้เล่ายังไงดีครับจะให้เล่ายังไงดีครับเรื่องอะไรอะครับ
เอ้ยนี่เล่น FiveM กี่ปีแล้ว
อ่าเล่นมาปีหนึ่งแล้วครับ
เขาผมยังไม่ถึงปีเลยครับประมาณสิบกว่าสิบกว่ากว่าครับ
สิบกว่ากว่าอะหกสิบเดือนเหรอ
ใช่ครับ
มีความรักปะ
เคยมีครับพี่
เล่าเล่าได้ไหมเล่าได้
มีครับมีครับ
มีความรักเหรอเอาทีละคนเลย เล่าเล่ามาคนหนึ่ง
ให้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 เพื่อนผมเล่ากันเลยครับ
อ่ะความรักนี่คบนานไหมครับ
เอ่อไม่เชิงครบครับพี่ ก็แบบเหมือนพี่เข้าใจเขาว่าแบบรอเขามาป่ะพี่แบบผมรอเขาตั้งสามโลอ่ะพี่ สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เรียกผมอ่ะ
ใช่เหรอสามโลโลเท่าไหร่วะน้อง
อะไรนะครับพี่
หมูอันนี้
หมูหรือเงาะหรืออะไรวะน้องอันนี้
โอ้พี่พี่เล่นมุกผมตามไม่ทันเลยเนี่ย
อ๋อโทษอ่าสามโลเลยเหรอคือสามโลนี่คือ
สามโลนะพี่
หาจังหวะเข้าไปจีบไม่ได้หรือเขาไม่เอา
ผมหาจังหวะได้ทุกจังหวะพี่แต่สุดท้ายคนที่ใช่มันก็ไม่ใช่ผมอ่ะ
อ๋อคือเข้าไปจีบเขาแต่เขาก็ไม่ได้เรียกเราถูกปะ
ใช่ครับ
อ้าวมัน เคยรู้สึกป่ะว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่เรียกเรา
ก็ผมก็คงโทษตัวเองครับว่าเออผมอาจจะไม่ดีพอในสายตาเขาอะ
อาจจะไม่ดีในสายตาของเขา
ใช่ครับ
อันนี้คือรู้จักกับเขามาปะครับหรือแบบว่าไม่ได้รู้จักเลยมาเจอกันในโลก FiveM เลย
เจอกันในโลก FiveM เลยครับ
อ๋อเคยเจอกันในโลก FiveM เล็งมานานแล้วคนนี้
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ไม่เอาเรา
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เลิกเลิกเลิกจีบไปยังครับ
อ่าเลิกแล้วครับพี่ผมพอแล้ว
พอแล้วเลยเหรอ
พอพอแล้วครับพี่ผมพอกับเขาแล้ว
เจ็บไหมครับรู้สึกไงบ้าง
โอ้พี่โคตรเจ็บอ่ะพี่สามโล
แล้วตอนตัดใจเขาคิดยังไงอยู่อะ
ตัดใจจากเขาเหรอพี่
ใช่
ก็มันมีคำหนึ่งอะพี่ที่เขาพูดกับผมอะว่าแบบเออที่พี่ทำมาหนูไม่เคยเห็นความพยายามของพี่เลยผมก็เลยแบบเก็บเอาคำนั้นมาคิดแล้วผมก็พยายามตัดใจจากเขาครับ move on เรื่อย
โหอย่างแรงอ่ะ
ๆจริงพี่
แล้วพอผ่านพอพอผ่านคนนี้ไปแล้วมีคนอื่นบ้างไหมหรือไม่มีอะไร
ใจวะ
โอ้
เลย
อย่าให้พูดเลยพี่
มี
ไปทั่วเลยพี่
อ๋อแสดงว่าแบบว่าเชื่อเป็นคนดีก็แม่งก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาถูกปะ
ใช่พี่แบบแบดไปเลยไปไปสุดเลยพี่
แบด ไปสุด เจอมากี่คนแล้ว
โอ้โอ้พี่อะพี่พี่ถามงี้จริงเหรอ
เฮ้ยตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ต้องตอบ
โอ้
ก็มึงมาตรงนี้เองอะถูกปะ
เออก็วิ่งมาถึงขนาดนี้เองอะ
อันนี้คือมึงมาเองอะ
มาเองเลยอะวิ่งมาเองอะ
ไม่มีคำถามไหนที่ต้องไม่ตอบแล้ว
ไม่พี่ถ้า ถ้านั่งนับนะพี่มือพวกพี่ยังไม่พอเลยรวมรวมนิ้วเลย
เชีย คือไปเจอผู้หญิงมาจากใน roleplay หรือใน boxing
ส่วนใหญ่ boxing ครับพี่
boxing นี่หมายถึงแบบว่าไปชวนเขาคุยแล้วก็คุยกันถูกปะ
ใช่ครับ
เชี่ยอย่างร้ายเลยว่ะอย่าง bad อ่ะ เฮีย bad จัดอ่ะน้อง
ผมมีพี่เป็นไอดอลเลยนะเนี่ย
เอ้ยไม่มึงพูดผิดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวตบปากเลย
โอ้ย
อันนี้มึงผิดแล้วไอ้พูดผิดแล้ว
เออ พี่รักเดียวน้องไอ้ย่า
ต้องพี่รักเดียวน้อง
เอ้ยถือว่าถือว่าแล้วคิดว่าถ้าสมมติ
อะไรนะครับ
ถ้าสมมติได้คุยใน ไอ ซี อ่ะได้คุย โอ ซี บ้างปะ
โอ้พี่ทุกคนพี่
หรือทุกคน อ๋อทุกคนเลยเหรอปกติคือเป็นมันคือเรื่องปกติไปแล้วปะ
ผม คือมันยังไงอะพี่ผมไม่แยกอะไร ไอ ซี โอ ซี ผมปะปนแม่งไปเลยอะพี่
เพราะส่วนใหญ่เราเจอใน boxing ถูกปะ
ถูกครับพี่
อ๋อเราเจอใน boxing แล้วก็เลยคุยแล้วก็ขอเฟซ ไอ ซี
ครับ
มาคอในเฟซ ไอ ซี ถูกปะ
ถูกครับพี่
เชียร์ตาม step น้องเนี่ย step by step ว่ะ
คอเสียวมั้งป่ะคอเสียวมีป่ะ
โอ้พี่
มีที่หลุดหลุดนิดมีของมึงบ้างไหมเนี่ย
โอ้ยไม่มีพี่ไม่เคย
อ๋อ
อ๋อไม่
คนดี
เคยเคย
อ๋อ
โอเค
เอาหกกระเต็งปะเคยเอาหกกระเต็งปะ
ไม่เคยนะ
ไม่มีไม่มีโอเคไม่มี
ไม่ไม่พี่ไม่เคยไม่เคย
เพราะผมว่าผมบริสุทธิ์กันครับพี่
ว่า บริสุทธิ์ครับพี่บริสุทธิ์
โอเค เอาไปทีละ
ทำนะเว้ยไม่ดี
ครับ
แล้วนี่รู้สึกว่า
ถ้ามีก็แบ่งพี่บ้างนะ
มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าปะในโลก
เอ้ย
FiveM ที่ทำมาแล้วรู้สึกว่า
แบบเจอมารู้สึกแบบ
เออที่เราเฮ้ยเชี่ย
อยากแชร์อะอยากแชร์เฮ้ยเรื่องนี้ไม่ต้องแชร์
อยากแชร์อะ
เอ่อ
ให้พวกพี่ๆเขาฟังว่ะอะไรเงี้ย
คันปากคันปากคันปาก
มันก็เจอมาหลายอย่างครับพี่ทั้งแบบสังคมอะไรอย่างงี้คำแบบยังไงพี่แบบจากคนที่แบบไม่เคยโดนเพื่อนเหลี่ยมอะก็เคยโดนเคยโดนหลายๆ
เออแบบ
อ่า
อย่างพี่ที่มันไม่เคยเจอใน โอซีอ่ะพี่
อ๋อเพราะอ่าเข้าใจเพราะโลก FiveM มันเหลี่ยมมันง่ายอะไรเงินง่ายถูกไหม
ใช่ครับพี่มันรู้หน้าไม่รู้ใจครับพี่
เข้าใจมันไว้ใจกันยากอะในโลกนี้แต่ถ้าเจอก็ถือว่าโอเค
ใช่ครับ
อันนี้ไม่เปิดทีละคนเลยว่ะคิดว่าโลกใน ไอ ซี กับโลกใน โอ ซี อ่ะเราคิดว่าไหนมันดีกว่ากันสำหรับตัวเรา
สำหรับผมเหรอ
สำหรับผม
เอาเอาเทียไม่เอาเอาคนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอีกคนค่อยสัมภาษณ์หัวขาวค่อยค่อยใช่เอาสำหรับเรา
สำหรับ สำหรับผมผมคิดว่าผมรู้สึกว่าผมชอบแบบโลก ไอ ซี มากกว่าครับว่าแบบผมได้เจอเพื่อนแบบที่แบบในหลายๆประเภทนะครับพี่แบบอย่างไอ้เหี้ยเนี่ยผมก็เจอแบบเนี่ยประสาทแดกปัญญาอ่อนเงี้ยครับพี่
อ่าเข้าใจ
เออก็จะไปว่าเพื่อนแรง
เนี่ยผมได้เจอได้เจอหลายๆอย่างครับพี่
อ่าเปิดวาร์ปได้ไหมเรา
เอ่อเปิดวาร์ปเหรอพี่
ใช่เอาที่เอาที่เห็นหน้าตาเราอ่ะ
เฟซไอซีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม อันที่สะดวกอ่ะ
ที่เห็นหน้าตาเหรอ
ใช่มีบ้างไหม
สะดวกเปล่าสะดวกเปล่า
อืม โอ้ เฟซผมเฟซผมก็เฟซล้างอะพี่ไอจีไอจีล้างอะ
อ่าแล้วในเฟซไอเฟซไอซีมีหน้าตาบ้างไหม สตอรี่สตอรี่ต้องมีบ้างดิ
อะไรครับ
story มีไหม
story เหรอพี่ไอซี
ใช่ มีไหม
น่าจะมีอะพี่ไฮไลท์ครับน่าจะน่าจะแปะไว้อยู่
เอ้ยเฟี้ยวไหนชื่อมา
ไม่ไม่สะดวกโชว์หน้าโชว์หำก็ได้นะไม่ติด
โอ้ย
อ่ะพี่ชื่อมาชื่อมา
โชว์โชว์โชว์หำเลย อ่าแป๊บครับพี่
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ขึ้นหัวได้ปะ สำหรับผู้หญิงที่รอคอยหรือคอยรออยู่ ก็ดูดีๆนะครับดูดูดี
ผมไม่แน่ใจนะว่าเอ่อมันมี story highlight หรือเปล่า
ๆอ่าได้เดี๋ยวเรามาดูแต่ขอบเดี๋ยวพิจารณาเอง ถ้าผมทำช่องเดียวใช่ปะผมก็จะให้เขามาพิมพ์ช่องผมง่ายสุด ขอบคุณดิฟด้วยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้อ่านแชทขอโทษด้วยนะ
อ่าพี่ครับ
ครับ ว่าไงน้อง
ครับผม
อ่าผมส่งไปส่วนตัวได้ไหมพี่ถ้าจะดูรูปเพราะว่าผมไม่ได้ไฮไลท์ผมน่าจะไม่ได้ตั้ง
ได้ส่งมาในเฟซเอ่อไอซีพี่มีปะ
อ่าไม่มีครับพี่
โทนี่เบนอะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผม add ไปเดี๋ยวผมส่งให้ดู
ส่งมาทักมา
ทักไปแล้วครับพี่ ส่งไปให้แล้วครับ
เปิดได้นะโอเคปะเปิดได้ใช่ป่ะน้อง
อะไรนะครับพี่
เปิดหน้าได้นะเปิดหน้าโชว์ได้ปกติถูกปะ เฮียหล่อขนาดนี้หล่อขนาดนี้โชว์ได้อยู่แล้วถูกปะ
อะไรนะครับ
โชว์ได้โอเคน้องใจมาก
พี่ลากไปเลี้ยงสโกเส้นไปลากไปเลี้ยงสโกเส้นมาไม่ได้เห็นไปดูได้
ได้อ่า อะไรนะครับ
ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ครับเดี๋ยวผมส่งไปในเฟซไอเซียนะพี่
โคตรหล่อ เชี่ย เอ้ยเฟี้ยวชื่ออะไรนะน้องชาย
เออเอออะไรนะครับพี่
ชื่ออะไรนะชื่อ
แป๊บแป๊บนะครับเสียงใน อะไรพี่
เราชื่ออะไรนะ
ชื่อ Archer Morning Star ครับ
แล้วชื่อ โอ ซี อ่ะ
อ่า O โอ ซี หรือ ไอ ซี นะครับ
เอาชื่อ โอ ซี ด้วย
โอ ซี ผมชื่อนโมครับ
อายุครับอายุ
อายุผมสิบเก้าครับ
เปิดใจไหมตอนนี้เปิดใจเปิดใจอยู่ไหมเปิดใจเราอะ
ก็ได้เรื่อยๆครับผมใครสนใจก็ทักมาได้
อ๋อ
เง
เชียร์อย่างแบดอะน้อง
ไม่ไม่ว่าจะเป็นไอซี หรือโอ ซี ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับผมปะปนอยู่แล้ว
เชียร์
อ่าทำแบบนี้สุดยอดครับ
อันนี้สำหรับเราฝากบอกแล้วเรามีอะไรฝากบอกคนที่ทำให้เรารอคอยสามโลแล้วเราฝากบอกอะไรเขาไหม
ก็ ก็ไม่มีอะไรฝากบอกครับก็คงขอให้เขาโชคดีครับเพราะว่าเขาว่าน่าจะมีคนคุยเขาน่าจะมั่นกันแหละครับ ก็ขอให้เขาโชคดีครับกับชีวิตคู่ของเขาที่เขาเลือกผมก็
โอ้ ย เนี่ย
ไม่ได้อคติอะไรกับเขาขอ
เป็นผู้ชมที่ดี
ใช่ครับ ผม
อ๋อเป็นคนเดินสวนกันที่ไม่รู้จักกันไปแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ
เชี่ย เฮ้ยรอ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 น้องเฟี้ยวอีกคนเลย
ครับผมครับ
เออสลับเลยสลับเลยอีกคนเป็นตรงกลางเลย
ผู้หญิงต้องเสียดายอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่
ทำให้เขารู้ไอ้น้องว่าเรามีค่าน้องชาย
ได้ครับ
ไอ้คนสลับกันโมสลับดิ เออสลับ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  อ่ะเราชื่ออะไร
ชื่อจีซินครับพี่
ไอชื่อโอซีนะครับ
ที่โอซีชื่อวาครับ
อายุอ่ะ
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด
ครับพี่
มีความรักไหมใน FiveM
เอ่อ เพิ่งเลิกมาดีกว่าครับ
เพิ่งเลิกเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอออันนี้น่าฟังกี่เดือนครับอันนี้
แผลสดเลยเหรอครับ
เอาง่ายๆผมแบบ อ่าไม่ไม่เลือกเดือนเนี่ยครับผมไม่อยากไปต่อด้วยอ่าประเด็นอ่ะ
อ๋อเป็นคนบอกเลิกเอง
ใช่ครับ
เลิกกันเพราะอะไรถามได้ไหม
เรื่อง ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะอ่ะว่าไป
ก็คือคู่ผมอ่ะก็คือตอนแรกก็คุยกันก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คุยกันได้แบบ นานอยู่อะครับแล้วก็มาคบกันได้พอคบกันปุ๊บ
อืม
เขาก็แบบทะเลาะกันทุกวันเลยทะเลาะผมทะเลาะกับเขาทุกวันเลย เขาแบบเรื่องไหนที่เขาผิดอ่ะเขาต้องถูกตลอดครับ
อ่าเข้าใจเข้าใจลมณ์
อ่า แล้วคือแบบผมก็โดนแบบโดนเขาด่าทุกวันเลยไง ผมก็ไม่อยากเข้าไป
อืม
ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาด่าผมตลอดทะเลาะกันทุกวันอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเขาก็แบบผมไปพูดกับเพื่อนเขาแบบทางเสียหายหายครับแบบทำให้ผมดูไม่ดีอะไรเงี้ย
อืมแบบว่าอีนี้ชอบคอเสียกูอะไรอย่างงี้ป่ะอารมณ์นี้
อะไรประมาณนี้ครับพี่
เอ้ยใช่เหรอ
แล้วจะแบบ ใช่ใช่เขาเอาผมไปพูดแบบให้ผมดูไม่ดีครับพี่
อ้าวเฮียถูกเฉย
ทำให้แบบผมผมไปทะเลาะกับเพื่อนเขาจนแบบเพื่อนเขามาด่าผมอะทั้งที่มันเป็นเรื่องไม่จริงเลยอะ
อ่า อ่า
แบบเอาไปพูดว่าผมทักแฟนเก่าผมไปมั่งอะไรเงี้ย
ก็เลยหมักหมมอะไรพวกนี้เต็มไปหมดใช่ป่ะทั้งที่เราไม่ได้ทำ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ก็เลยเลิกเพิ่งเลิกนานยังครับนานยังเลิกนานยัง
ใช่ครับ เอ่อเพิ่งเลิกกันสองสามวันได้ครับ
อ๋อเพิ่งเลิกเลยเหรอ
แผลใหม่แผลใหม่
ใช่ครับ แต่ผมมูฟตั้งแต่ได้แบบยังแบบผมมูฟตั้งแต่คบกันเลยครับ
แล้ว เราไปเจอเราไปเจอเขามาได้ไงอ่ะ
การเตรียมตัวละ เอ่อ คนนี้จะบอกว่าไงลากจาก โอ ซี มา ไอ ซี แล้วกันนะพี่
อ๋ออ่ะแล้ว โอ ซี นี่คือ โอ ซี จ๋าเลยไม่มีเกมในเกมเลย
ใช่ครับผมแบบโอ
เฮ้ย
ซี จ๋าเลยครับ
เชี่ย
แบบนัดเจอนัดอะไรเลยครับผม
ก็เลยแล้วแล้วคุยกันว่าเฮ้ยเล่นเกมเล่นเล่น FiveM หรือเปล่าแล้วก็เลยมาคุยใน FiveM ต่อ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับพี่
อืม เรื่องนี้ถือว่าแผลสด แล้ว move on ได้แล้วตั้งแต่ก่อนคบแล้วแต่แบบต้องก่อนเลิกก่อนเลิกปะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ move on ได้ตั้งแต่ก่อนเลิกเลยเพราะว่าผมทำใจไปแล้วไงใช่ครับ
เพราะเราเตรียมใจไว้แล้ว รู้สึกแย่ไหมครับ
เออ ตอนที่ทำทำกับผมผมก็รู้สึกแย่แล้วครับพอหลังจาก move on ได้ผมแบบผมไม่เริ่มไม่สนใจอะไรเขาเลยครับ แบบผมตัดขาดเลย
อ่ะก็คือตัดไปเลยถือว่าไม่รู้จักกันไปเลย
ใช่ครับ
ถึงจะเจ็บหน่อยแต่ก็ตัดขาดเลยแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
แล้วตอนนี้พอสองวันนี้เรา สองวันที่ผ่านมาเราได้เจอผู้หญิงบ้างไหม
เจอครับตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ครับพี่
อ๋อก็แบบว่าพอตัดจากคนนั้นได้ก็เลยเปิดหาความรักดีๆใหม่ถูกไหม
ใช่ครับผมไม่อยากเข้าไปยุ่งอะไรกับเขาได้
อืม เชื่อเฟียวว่ะ แล้วคิดว่า
ครับ
เรามีความรักในซีเราจะลากไป โอ ซี ป่ะ หรือเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไหม
อ่า ถามว่าปกติไหมก็ปกติครับพี่แต่แค่คุยในเฟซไอซีไงไม่ได้แบบลามไปตั้งสถานะ โอ ซี อะไรแบบนั้นนะครับพี่
อ๋อเป็นแค่คุยในอ่าคุยในเกมปุ๊บก็ไปคุยในไอเฟซไอซีต่อ
ใช่ครับ ไม่ไม่ได้แบบลามไป
แต่ ไม่ได้คุยไปโอ
โอ ซีอะไรขนาดนั้น
ซี อ่าแล้วเรารู้สึก
ไม่อยากไปลุ่มล่ามเลยครับ
เราเรารู้สึกว่ามีโอกาสที่จะไป โอ ซี ไหมถ้าสมมติเราคบกับคนนี้นานๆอะไรเงี้ย
บอกตรงครับพี่ความรู้สึกมันก็แบบมันก็ต้องมาจาก โอ ซี แหละก็แบบมันก็ต้องลามไปบ้างแหละถ้าแบบคบกันนานๆอะไรเงี้ยแบบรู้ใจกันอะ
อ่าเข้าใจ อ๋อ อืม
ประมาณนั้นครับพี่
ก็คือเราก็จะเลือกที่จะเปิดใจถ้าสมมติถ้ามีโอกาส โอ ซี ได้ก็เราก็จะ โอ ซี เหมือนกัน
ใช่ครับ
เราคิดว่าโลกใน FiveM กับโลกใน ชีวิตจริงอะเราชอบไหนมากกว่ากัน
อ่า ถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนแบบอันนี้ครับผมเลือก อ่าไอซีดีกว่าครับพี่ เพราะว่ามันมันดูแบบถึงยังไงมัน มันก็จริงใจกว่าครับเพราะว่าผมก็โดนเพื่อน โอ ซี หักหลังมาเหมือนกัน
อ๋อเข้าใจเข้าใจลงครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าความรักผมก็ให้ โอ ซี ดีกว่าครับเพราะว่ามันดูมั่นคงกว่า
อ่าเข้าใจถ้ามีความรักก็อยากให้มี โอ ซี ดีกว่า เพราะมันมั่นคงกว่าโลกในโลกเอ้ยสมมุติถ้าเรามีแฟนเรามีแฟน
นะครับพี่
โอ ซี ถ้าแฟนเราอ่ะจะไม่เคยเล่น FiveM มาก่อนเลยแล้วแฟนเราอยากเล่น FiveM เราจะให้เขาเล่นไหมครับ
ก็ให้ครับ
เราไม่กลัวเหรอว่าถ้าสมมติแฟนมาเล่นแล้วมันจะมีปัญหาหรือว่าตามมา
ถามว่ากลัวไหมก็ก็กลัวครับพี่แต่ถ้าแบบ ถ้าเขา รักเราจริงอ่ะผมก็ต้องเชื่อใจครับแบบ เขาน่าจะแบบไม่ไปยุ่งกับคนอื่นอ่ะ มันต้องแบบคอยดงคอยดูอะไรด้วยครับ
อืมก็ห่วงแหละ เพราะเป็นแฟนเราถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
แล้วเราเราคิดว่าสมมติถ้ามีแฟนโอเราแฟนเรา โอ ซี อ่ะ แบบว่ามาเล่น FiveM จริงๆอ่ะคิดว่าเชื่อใจแฟนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ ทั้งที่ตอนนี้ทุกคนบอกว่าโลก
อ่า
FiveM อ่ะมันน่ากลัวมันมีข่าวเยอะแยะเลยว่าโลก โอ ซี ตัดเลิกเออมันมันมันแบบว่าเลิกจากคนข้างนอกมาคบ
ต้อง FiveM อ่ะเอาง่าย
ไอ ซี อย่างเงี้ยเราเราไม่คิดว่าแฟนเราจะเป็นแบบนั้นหรอ
ผมให้ความเชื่อใจแค่ห้าสิบห้าสิบก็พอแล้วกันครับเพราะว่าหนุ่มหนุ่มๆในอย่างอย่างนี้มันแบบบางคนก็ดีบางคนก็ร้ายครับ
เพราะเราวัดเราวัดเราวัดจากตัวเราเองด้วยป่ะเพราะ
ใช่ครับ
เพราะเรารู้ว่าโลกใน FiveM มันเป็นแบบไหนถูกป่ะ
อ่าผมก็ผ่านจากตัวผมเองนะครับเพราะว่าผมก็เคยเป็นมาก่อน
พี่ธงมันดึงคนยังไงอ่ะ
อะ
มันดึงคนยังไงอ่ะ
มันดึงคนยังไง เอ่อบิง วี พี อ่ะดึงใครอะเรียกอะไรอ่ะน้อง
หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งพี่
ใครใครมา
โจนาธาน
โห
เรียกอะไรมา อ๋อ
นี่ปู่ผมเลยครับเนี่ยพี่โจเนี่ยปู่โจเนี่ย
ปู่โจสวัสดีครับ
มีมันเป็นไอดอลเหรอ
เป็นใครเนี่ยมาเป็นหลานกูตอนไหนเนี่ย
อ๋อถ้ามันปูดก็รู้เลยก็รู้
จำผมไม่ได้เหรอ
อ๋อ
แล้ว
ปู่ปู่คือปู่จำว่าผมไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ยไม่ไม่ผมรู้แล้วเมื่อกี้มีผู้หญิงมาบอกว่ามีมาเช่ามันไงพี่พี่พี่โทนี่มันเลยมาเลยไง
มันเลยมาเหรอ
ไม่ใช่พี่
เออ
ฉลาดนะเฮีย
ผมว่า ไม่ใช่พี่ไม่โอ้โห
ฉลาดมากน้องเอ้ยแต่พี่ไม่ผิดถือว่ามึงฉลาด
คุณตาช่วยหนูด้วยครับคุณตาสตีฟ
เอ้ยเอ้ยแต่มันเป็นลูกไอ้ก้อน
อย่าเหยียบเขาตระกูลกู ไปลงมาจากเขาตระกูลกู
พี่ก๊อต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 
ว่าว่า
หนูหนูคุณตา
น้า
ว่าว่าว่า
ครับ
น้าศิลาให้มันเป็นลูกไอ้ก้อนอยู่ตอนนี้ เป็นคำสั่งสภา
เอ้ยสำหรับ สำหรับเราคิดว่าโลก FiveM มันดีกว่าถ้าสมมุติ พูดกับคนที่จะเข้ามาในโลก FiveM ได้อะเราจะบอกอะไรเขาไหม
อันอันนี้ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันครับแต่ก็ถ้าจะเข้ามาก็ อยากให้เขาแบบดูคนให้ดีครับพี่
เพราะทุกคนก็เชื่อใจได้ไม่ขนาดนั้นถูกไหม
เพราะว่าบางคนก็น่ากลัวครับ ใช่ครับบางคนก็น่ากลัว
เปิดวาร์ปได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ทางเฟซไอซีทั้งไอจีแล้วกันครับ
อ่าได้
แต่พี่ฟอร์มมาแล้วผมรับ
อ่ามา
ไอไอไอนี่ออกแนวหิวมาเลยอะ
ได้ รอบหนึ่งน้อง
เฮ้ยอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับพี่ไอจีไม่น่าไม่น่าขึ้นครับ เดี๋ยวเอาเฟซไอซีก่อนได้ครับ เฟซไอซีไปก่อนก็ได้
ถ้าให้ถ้าให้ง่ายๆทักพี่มาง่ายสุด แล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมทักไปครับพี่ ทักไปแล้วขึ้นหรือเปล่าครับพี่
คืออะไรน้อง
โอเคครับเดี๋ยวผมส่งไอจีให้ครับพี่ เดี๋ยวไอจีผมมันมันมันต้องแบบต้องรับฟอร์ครับเดี๋ยวผมรับแล้วครับนะพี่
มันดูหน้าไงวะเนี่ย โจนาธานเวนเลิฟอะไรอะ อย่าอย่าสะเอะใช้ตระกูลเวนไอสัตว์
จุนตานับ จุนตาสตีฟนับ
คือง่ายๆคือพี่ต้องฟอร์มลงไปถูกไหมน้องหรือมึงจะเปิด
นะพ่อมึงสิ
ใช่พี่ผมผมผมปิดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมเปิดก็ได้ครับ
เป็นแบบ เปิดเปิดนะเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมน้องชาย
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
ได้ครับ
เธอไปรู้อะไรกับเธอ
เปิดเปิดแล้วครับพี่เปิดแล้วครับ
Baby let's try
เชี่ย
ถ้ามันไม่ดีกูไม่คิดที่จะเท
เฮ้ยแอบไปส่องมา ใน story ใส่นาฬิกาโรเล็กด้วยอ่ะ
ครับพี่
ไปไปดูไบไม่ได้เหรอครับ
ไปต่างประเทศด้วย
ครับ
สุดยอดเลยครับ
ไอ้นี่มีเสียงเขินด้วยเวย
นี่ตอบโจทย์ผู้หญิงเลยนะอันนี้
โคตรโซลิดเลยอะครับ ถ้าสาวๆคนไหนแอบชอบอยู่ก็ทักไปได้เลยครับ
โอ้ทักไปบานเลยทีนี้
พี่พี่พี่อย่าไปเชื่ออะไรมันเยอะครับโรโรเล็กเรือนจำ
<laughs>
โอ้โห
เชี่ยเฟี้ยวมีรูปหน้าชัดไหมที่แบบว่าเราอยากส่งมามีปะ
ถ้าผมไม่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 ให้ดูดีกว่าครับพี่
ไม่ให้ดูแต่ไอ
ถ้า
อะไร
จีมีนะน้องแต่ไม่เป็นไรน้อง เห็นไปแล้วนิดนึงนะ
ขอขอไอจี
มีจำนวนเงินมีจำนวนเงินในบัญชีด้วย
พี่พี่โทนี่ส่งไอจีหน่อยส่งไอจีหน่อย
แป๊บนึงนะครับพี่
หล่อรวยครบเลยนะมึงฮะไอสัตว์
ครับ
ถ้าสมมติสาวๆคนไหนที่รู้สึกว่าชอบเราอยู่เราเปิดใจไหมครับ
ได้ครับผมเปิดใจได้ครับ
แล้วสาวสาวเคยโดนเองตุ๋ยอะ
ไม่เคยครับ
แม้กระทั่งเคยโดนมึงตุ๋ยนอกจากโจไอโจมันตุ๋ยอย่างเดียวครับถ้าเป็นไอโจนี่น่าจะไม่เหลือ
พี่พี่พี่
ครับน้องเลิฟ
<laughs> หนูเองหนูเองพี่
อ่า สำหรับสาวๆที่สนใจอยู่ก็ทักมาคุยได้ถูกไหมครับยังยังแบบว่าเราไม่มีแฟนถูกไหมโสด
ได้ครับได้ครับ จะฟังอะไรมาก็ได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดเป็นสถานะให้เลยครับเปิดสถานะตลอดเลย
ในไอซีนี่ถือว่าคุยอยู่แต่ โอ ซี นี่ถือว่าโสดถูกไหมครับ
ครับครับ
โอ้โหสุดยอด เขามากน้องชายเรียกอะไรกัน
อ่าเลขสองสี่หนึ่งครับพี่
แปดสองห้าครับ
ขอบคุณมากครับ
ปกติไม่ได้เรียกผู้ชายนะเห็นถ้าพวกมึงไม่มานี่ไม่ได้นะบอกก่อน
ขอบคุณครับ
เห็นถึงความพยายาม
พี่
เปล่าครับเปล่า
อ่ะเห็นถึงความ
โน่นนะ
เออ
พยายามอ่ะ
ผม
พวกมึงมาตลอดอ่ะ
ผมผมผมวิ่งมานี่แหละครับ
เนี่ยพวกผมยอมไต่อะขึ้นมาเนี่ยเพื่อแบบอย่างน้อยได้ติดเฟรมอ่ะพี่
ผมพวกผมเห็นถึงความพยายามอ่ะ
เออสุดยอด
เออคุ้มแล้วน้องเดี๋ยวมันจะมีหญิงเต็มเว้ย
ครับผมครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออ
ไอ้ครับ
ชื่ออะไรนะขออีกชื่อหนึ่งเราสองคน
ผมชื่อจีซินครับ
ผมอาเชอร์ครับ
จีซินกับ อาเชอร์โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเอาไอ้หัวม่วงกลับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ไปด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ
ลุงลุงลุงครับหนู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 แก๊ง
เอาเอากลับไปด้วย
ป้าปู่กลับบ้านกันปู่
เดียวกันครับลุง
ไป
ไปไปไปเองสองคนไปเถอะไป
กลับบ้านกันปู่
ฝากฝากฝาก
ไปไปไป
ปู่ปะ
ความคิดถึงถึงโปรจีด้วยนะครับ
เออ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 
ครับพี่เจอกันครับ
ใจมากน้องใจมากครับ
ครับปู่
เจอกันครับเจอกันครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับเฮ้ยพี่ขึ้นมาข้างบนป่ะ
ขอบคุณมากครับ
โคตรลิดเลยว่ะเขาอ่ะ
เอลิสจัด
ลุงลุงว่ามันนับญาติยังไงลุงลุงฟังหนูนะลุง
อยากแบบนั้นบ้างว่ะเฮีย
ลุง ลุง